สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DCAR Channel ครับวันนี้เราอยู่ภายในบรรยากาศของโชว์รูม Dcar ครับวันนี้ผมประกาศขายเบนซ์ไว้รถผมเองนะนะครับประกาศขายเบนซ์ไว้แล้วก็มีผู้โชคดีครับที่ได้รับรถคันนี้ไปที่บอกว่าเป็นผู้โชคดีเพราะว่ารถที่ผมใช้เองเนี่ยใครได้รับไปนะบอกเลยยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะเราก็ดูแลเองดีมากนะครับและคนนั้นก็ไม่ใช่ใครคุ้นหน้าค่าตากันอย่างดีไปดูครับมาตามผมมาครับ นี่ยืนหันหลังอยู่ เห็นนะหลังอยู่สวัสดีครับพี่พี่ขยับแมสให้เห็นนะขยับแมสหน่อยใครเอ่ย
น้อง น้องเล็กเก้ครับ
<laughs> พินบี้เล็กเก้อ่างทองนะครับใครที่เป็นแฟนวงการมอเตอร์สปอร์ตรู้อยู่แล้วนะครับแกเป็นนักแข่งรถนะนะทั้งมอไซค์และรถยนต์นะครับนักแข่งทางตรงหรือว่า
ใช่ใช่พี่
drag รถ drag คือทางตรง
ใช่ใช่พี่
วันนี้มาทำอะไรพี่
ก็มามาซื้อรถครับ
มาซื้อรถคันไหน
ใช่ อันนี้ครับ
ลูกรักผมเลยนะ
เอ่อก็ตอนแรกก็คิดว่าเขาหลอกขาย
อ่า เขาหลอกขาย
ทำไมทำมาหลอกซื้อ
หลอกซื้อซะแล้วอ่ะเรามาดูกันครับว่าทำไมพี่พี่เล็กถึงซื้อคันนี้ครับพี่
ตอนแรกอาจจะเอาไปรถยุคเก้าสิบ
เก้าศูนย์
แต่พออารมณ์แบบเก้าสิบก็คือเก้าสิบอะ
เออเออ
อารมณ์แบบขับไปซ่อมไปอะ ตอนแรกพวกก็กะจะเอาเป็นพวกเอาง่ายนะ
เออ
กะซื้อฟอร์จูนสักคันเว้ย
ฟอร์จูเนอร์สักคันหนึ่ง
อ่าประมาณนั้นคิดคิดไว้มามันเหมือนทั่วไป
อ่า ครับ
แค่อยากมีแบบอยากให้มันเร็วกว่าฟอร์จูนนิดนึง
อ่า
อยากได้สไตล์พวกแบบรถญี่ปุ่นที่มันปีใหม่ๆหน่อย
ปีใหม่ๆหน่อย
แต่คิดมาคิดมาเหมือนว่าสักครั้งไว้ขอขอขอลองยุโรปหน่อยสักครั้งหนึ่งประมาณนี้
แล้วทำไมมันต้องเป็น Dcar พี่เอาอย่างแรกอะทำไมต้องเป็น Dcar
อันดับแรกนะคือ
ครับ
คุยกับพี่โอมใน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 เฟซบ่อยแซวกันบ่อยคุยกันบ่อยมันเป็นอารมณ์อารมณ์ที่แบบว่าไอ้เหี้ยตัวจริงมึงหยิ่งป่าวะพี่
ในเฟซบ่อย <laughs> ครับพี่
อันนี้บอกว่าว่าคือ
อ่าอ่า
เราจะมีมุมคิดคนเดียวอะ
แล้วพอเจอตัวจริงเป็นไง
หนักเลย เอาง่ายๆนะถ้าผมไม่รู้จักเป็นทุนเดิมนะคิดในใจนะไอ้เหี้ยเจ้าของร้านหรือเปล่าวะเนี่ย
อ่าอ่า ครับ <laughs>
โน่นลุกเจ้าของร้านโน่น
เออต้องเออ
เนี่ย
ใช่พี่แล้วมันแล้วไม่ใช่พี่คิดคนเดียวทุกคนคิดหมดมีครั้งหนึ่งลูกค้าเดินมา น้อง <laughs> โหนี่เจ้าของร้านก็พาไป test รถเองเลยเหรอ <laughs> ลูกค้าถาม
คือเห็นเห็นอยู่เห็นพี่โอมโพสโพสอยู่
ครับพี่ ครับ
แล้วไปประจวบเหมาะว่า อย่างไหนเราก็ยังยังแอบซิ่งซิ่งอยู่อะ
อ่ะ
ก็อยากได้เป็นคูเป้สองประตูสักคันหนึ่งประมาณนี้ครับ
ครับ
ก็เลย
แล้วทำไมถึงต้องเป็นคันนี้ครับพี่พูดถึงว่าทำไมถึงต้องเป็นคันนี้ที่ Dcar เพราะที่อื่นก็มีอ่ะต้องคุยกันตรงๆถูกไหม
ง่ายๆเลยคือหนึ่ง
อ่า
มันเห็นว่าใครใช้
ครับ
เห็นว่าใครใช้เห็นว่ามันมีของแต่ง
ครับ
ง่ายๆเลยคิดในใจกูซื้อไปกูไม่ต้องทำอ่ะ
<laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลยพี่คันนี้
กูขี่เลย
ใช่
ในการที่เราเสียเงินระดับระ
ครับ
ระดับสองล้านกว่าอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ก็อยากจะแบบว่า ก็กูก็เติมน้ำมันกูก็ขี่เลยปะวะ
ถูกต้องทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้อาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตากับรถคันนี้นะครับจริงๆแล้วมันคือคันเดียวกันกับคันสีเทานะแต่ว่าพี่เล็กบอกว่าฉันไม่ได้ชอบสีเทาฉันชอบสีเดิมสีขาว
ใช่
พี่เขาอยากรู้ว่าถ้าลอกมาสีขาวเป็นไงเราก็ลอกให้ทันทีครับ
โหนี่ครับ
นี่มันออกแบบนี้
นี่ ผมจะบอกให้นะนี่ฟังให้ดีนะ
<laughs> เออ
การตลาดเต็นท์นี้แม่งโคตรสุด
ยังไง
เดี๋ยวให้ดู พอผมบอกว่าพี่ผมชอบนี่ลอกโชว์กูเลย กูยังไม่ตกลงซื้อนั่นลอกทำไม เข้าใจอารมณ์ป่ะอารมณ์อารมณ์แบบว่าอ๋อพี่ไม่ไรถ้าพี่ไม่ซื้อเดี๋ยวผมไปแปะกับหูบาดใจเลย
แล้ว แล้วบอกเขาเลยว่าไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมลอกเลยถ้าพี่ไม่ซื้อไม่ว่ากันเดี๋ยวผมจะ wrap เป็นสีชมพูแล้วติดหลังรถว่า เล็กเก้ไม่ปลื้ม
คือมันอารมณ์แบบว่าเฮ้ยเอ้ยกูเสียความรู้สึกอะเอ้าแต่คือจริงๆแล้วก็คือชอบอยู่แล้วแต่แค่ว่าก็จะมีมุมลูกเล่นตุกติกต่อรองอะไรหยอกล้อกันเป็นเรื่องปกติครับ
เออ ครับ มันเป็นเรื่องปกติพี่เรื่องของการซื้อการขายเป็นเรื่องปกติงั้นพี่ฝากคนทางบ้านหน่อยไหมถ้าใครคิดจะซื้อรถกับ
ใช่ใช่
Dcar อยู่แล้ว
เอางี้ดีกว่าถ้าคิดว่าจะซื้อรถนะครับอันดับแรกเนี่ย อ่าผมใช้คำว่า Dcar เนี่ยอ่าเป็นเป็นอันดับเต็นท์ต้นๆที่เลือกที่จะซื้อก่อนแต่ถ้าจะซื้อที่ Dcar นะครับทักหาผม เดี๋ยวผมพามาซื้อโอเคนะทักหาผมเดี๋ยวผมพามาซื้อเออเอาดิ
อ่า อ่า
มีมีส่วนลดแน่นอนนะครับ สำหรับคนที่ติดตามนะขอร้องทักหาผม
เห็นรถพอลอกมาแล้วสวยไหมครับพี่โอเคไหมครับ
สวยครับสวยสวยเลยพี่เอาจริงคือคือสวยนะชอบคือ
อ่า
คือเป็นคนที่ชอบสีขาวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเพราะว่าคุณแม่กับคุณยายเนี่ยจะสอนเสมอว่าหนู
ครับ ครับ สอนว่า
จะแก่จะสาวให้ขาวไว้ก่อนลูกเอ้ย
อ๋อหมายถึงรถเหรอครับ
อ่าใช่ รถครับ <laughs> รถ
ไม่มีหมายถึงผู้หญิงเหรอ
รถเก่ารถใหม่
รถเก่าๆอ๋อ
อ่าให้ขาวไว้ก่อน
สีขาวก็สวยเสมอนะครับพี่ขับเบนซ์แล้วใช่ป่ะ
ใช่ ประมาณนั้น ใช่
ขับเบนซ์แล้วมันต้องมีเสื้อเมอร์ซีเดสใส่ด้วย
ใช่เหรอ
ใช่ พี่ตัวเดียวที่ผมใส่เลยอันนี้ผมให้พี่นะอันนี้ผมให้พี่
อุ้ยแจ๋วเลยพี่
อันนี้ต้องคุยกันนะอันนี้เป็นเสื้อผู้จัดการเสื้อทีม เอฟ วัน ของทีม Mercedes เนี่ยเสื้อตัวเดียวผมเลย
อืม อืม อุ้ยแจ๋วเลยอ่ะ
มูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ
ถามจริง
จริง
อุ้ยกัน
พี่นี่ของแท้ <laughs> เอามันไม่กันอะไรเลยพี่
อันนี้มันกันอะไรได้มั้งเนี่ย ไม่คือผมคือเหมาะเลยนะผมกำลังหาเสื้อ
อ่าเนี่ยพี่แบบที่ผมใส่เลยใช่
ใช่ใช่เพราะผมต้องการแบบใส่เสื้อไปตกปลาอะไรเงี้ย
นี่เลยพี่
เอาเจ็ดพันไวๆเลย
เดี๋ยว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 กลับไปไลฟ์ที่บ้านก็ได้เออ
อ๋ออ๋อครับครับขอโทษขอโทษทีพี่เพราะมันเวลาจับของพวกนี้แล้ววิญญาณพ่อค้ามันเข้า
ขอโทษ อ๋อมันขึ้นนะมันขึ้นมันขึ้นพอดีโหโคตรหล่อเลย
ใช่ใช่ใช่ เข้าใจอารมณ์ผู้หญิงเนี่ย
ยังไงอ่ะ
แม่ยังชุกคุมท้องเนี่ย
ไม่ใช่เออผมมอบให้พี่เลยครับพี่
เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดเดี๋ยวประมูลแม่งเลยดู
<laughs> ยินดีนะครับ
ครับผม
ใช้รถของเราแล้วก็รวยๆเฮงๆนะครับเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยนะพี่นะ
ครับพี่
ทำทำไมถึงต้องซื้อรถกันดีคะ
ง่ายๆนะหลอกง่าย
<laughs> ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ไปแล้วพี่สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันครับสวัสดีครับ